สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นขนมปังนิ่มเหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นไส้สังขยาใบเตยค่ะ เนื้อแป้งนุ่ม แล้วก็ไส้สังขยาจะหอมใบเตย แล้วก็กะทิมากเลยนะคะ ส่วนผสมพี่แตนแปะไว้ใต้คลิปนะคะ ก็จะมีกะทินะคะ นมข้นจืด ไข่ไก่ น้ำตาลทราย แป้งกวนไส้ เนยสด แล้วก็น้ำใบเตยนะคะ พี่แตนใช้น้ำใบเตยประมาณ ใช้ใบเตยประมาณ 10 ใบเนาะ แล้วก็มาปั่นด้วยน้ำประมาณสัก 100 กรัม หรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะแล้วเราก็เอาทุกอย่างมาผสมรวมกันในถ้วยแบบนี้นะ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ คนจนแป้งละลายเนาะ ไม่เป็นเม็ดนะคะ ส่วนสีสันของใบเตยนะคะ ถ้าสีอ่อนไปเราสามารถเติมสีเขียวลงไปได้ แล้วก็ถ้าอยากให้กลิ่นใบเตย ก็เติมกลิ่นใบเตยลงไปค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ พี่แตนจะเติมกลิ่นใบเตยไป 1 ช้อนชา แล้วก็สีเขียวแก่นะคะ ประมาณหยดหนึ่งเนาะ หรือใครอยากได้สีเข้มก็เติมได้อีกนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็กวนส่วนผสมนี้นะคะ ให้เข้ากันจนแป้งไม่เป็นเม็ดเลยนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมไฟนะคะ จุดเตาแก๊สด้วยไฟอ่อนๆก็พอนะ แล้วเราก็เทส่วนผสมที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ลงไปนะคะ แล้วก็กวนส่วนผสมไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าส่วนผสมจะขึ้นหน้าแล้วก็ เหนียวหนืดนะคะ เราจะคนเรื่อยๆไม่หยุดคนนะคะ เพราะว่าถ้าเราหยุดคนเนี่ยก็จะไหม้ก้นเนาะ นี่นะคะ ลักษณะแบบนี้ก็ใช้ได้แล้ว แล้วเราก็จะเติมเนยสดส่วนสุดท้ายลงไปนะคะ ใส่เนยสดลงไป แล้วก็คนจนกว่าเนยสดละลายก็ใช้ได้แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็เอาออกจากเตาพักไว้ให้เย็นเนาะ ต่อมาเราก็จะมาเตรียมแป้งโดกันค่ะ เป็นสูตรเดียวกับขนมปังไส้ชาไทยนะคะ อันนี้คือวัตถุดิบที่ใช้สำหรับทำแป้งโดเนาะ เราก็เอาส่วนผสมทุกอย่างเทลงไปในหม้อตีแป้งเลยค่ะ แล้วเราก็จะตีด้วยสปีด1นะคะ ใช้เวลาตีประมาณสัก1นาทีก็พอ เพื่อให้ส่วนผสม ของแห้งและของเหลวเข้ากันดีค่ะ ครบ1นาทีแล้วก็จะใส่เนยสดลงไปค่ะ แล้วก็ตีต่อจนแป้งเนียนเลยนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณสัก15นาทีเนาะ ลองจับเวลาดูนะคะ แล้วก็ทดสอบดูแป้งว่าแป้ง เนียนผิวเงา ได้หรือยังนะคะ แต่ที่พี่แตนจับเวลาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ15นาที นะคะ ก็จะได้แป้งที่มันเงาแบบนี้นะ แล้วเราก็มาตัดแบ่งแป้งก้อนละ40กรัมค่ะ เสร็จแล้วก็ คลึงแป้งให้เนียนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมถาดขนาด 10.5 x 12 x 2 นิ้วนะคะ ทาเนยขาวให้ทั่วนะ แล้วก็วางแป้งโดนะคะ แถวละ 3 ก้อน จัดเรียงให้เป็นระเบียบนะคะ อบออกมาจะได้สวยเนาะ แล้วเราก็จะพักแป้งไว้ 50 นาทีนะคะ ใช้พลาสติกคลุมเพื่อไม่ให้แป้งแห้งเนาะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ ขึ้นเป็น2เท่าละ ทาหน้าขนมด้วยนมก่อนอบนะคะ พี่แตนจะใช้นมข้นจืดนะคะ สำหรับทาหน้าเนาะ นมข้นจืดก็จะเป็นนมที่ใช้สำหรับผสมในแป้งโดนั่นแหละค่ะ สามารถใช้ด้วยกันได้ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เตรียมเข้าเตาอบเลยนะคะ เราจะอบที่อุณหภูมิ 180 องศานะคะ ไฟบนแล้วก็ไฟล่าง 160 องศา ใช้เวลาประมาณ 13 นาทีนะคะ แล้วก็จะได้ขนมออกมาเหลืองทองแบบนี้เนาะ เราจะพักขนมให้เย็นสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะใช้ตะหลิวแซะขอบๆด้านข้าง เพื่อไม่ให้แป้ง ติดตัวขอบถาดนะคะ เราจะได้แคะออกง่ายๆเนาะ แล้วก็จะได้ไม่เสียรูปเวลาที่เราออกจากพิมพ์นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆแซะออกจากถาดค่ะ พักไว้ให้เย็นสนิทเลยนะคะ ต่อมาเราจะมาเตรียมไส้สังขยานะคะ อันนี้เย็นแล้วนะ เราก็จะมาเตรียมใส่ถุงสามเหลี่ยมสำหรับไว้หยอด ไว้บีบไส้นะคะ ก็จะเทไส้สังขยาที่เรากวนไว้แล้วนะคะ ลงไปค่ะ หาภาชนะรองนิดนึงนะคะ จะได้ไม่เลอะเทอะค่ะ อันนี้ขนมปังเราเย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการ เจาะรูตรงกลางค่ะ เราใช้ไม้ตะเกียบนะคะ แทงเข้าไปเลย แล้วก็ปั่นให้เป็นรูนะคะ ข้างในก็จะเป็นโพรงค่ะ สำหรับ ใส่ไส้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการ ตัด ตัวปลายของถุงสามเหลี่ยมเรานะคะ จับแบบนี้นะจะได้ไม่ไหลนะ เพราะไส้เหลวมากนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ แทงเข้าไปที่ตัวขนมเลยค่ะแล้วก็บีบลงไปนะคะ เราจะบีบไส้ให้ได้ประมาณ 20-30 กรัมนะคะ แต่สำหรับสูตรนี้เนี่ยจะพอดีสำหรับตัวแป้งขนมปังเลยนะคะ สำหรับสูตรไส้ sung khaya นะ ต่อมาค่ะเราก็จะมาแพ็คใส่แพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจพี่แตนใช้แพ็กเกจ TP36 นะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ bakery หรือว่าร้านขายแพ็กเกจจิ้งนะคะ กล่องหนึ่งเราจะแพ็ค2ลูกค่ะ นี่นะคะก็พับแบบนี้แล้วก็ติดสกอตเทปค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับขนมปัง ไส้สังขยาใบเตยลาวานะคะ เนื้อแป้งนุ่มหอมใบเตยมากเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พี่แตนด้วยค่ะ